น้ำหน้าตลาดสด
นี่คือสี่แยกคลองน้ำไหลนะครับสี่แยกไฟแดงนะครับ ตั้งแต่อยู่มา20 กว่าปีนะมาอยู่คลองลานคลองน้ำไหล20 กว่าปีเพิ่งมีวันนี้แหละครับ
ท่วมตั้งแต่ไหนนะคะครูพี
โรงเรียนคลองลานวิทยาเลยครับ
แล้วก็
คลองลานก็ท่วม
โรงเรียนคลองลานวิทยาก็ท่วมแล้วตรงนี้ก็คือท่วมมาตั้งแต่ ถัดมาจากสำราญ หอจกสำราญนิดนึงเนาะ
เนี่ยดูในตลาดเนี่ยโอ้โห
EP
น้ำดู โอ้โห น้ำล้นเข้าตลาดเลยอ่ะเพิ่ง10
น้ำในตลาด
กว่าปีเพิ่งจะมีเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
เนี่ยน้ำไหลเร่งแล้วค่ะในตลาด
ครับ ทีนี้เราไปดู เนี่ยสี่แยกไฟแดงน้ำยังท่วมเลยครับ ครั้งแรกเลยตั้งแต่มาอยู่คลองลานปี 2139 ครั้งแรกเดี๋ยวเราไปดูตรงตลาดนัดนะครับวันนี้ตลาดนัดด้วย นี่ก็จะเป็นมอสูงหน่อย
เมื่อกี้
นี่สูงน้ำไม่ท่วมตรงนี้
ตกลงร้านก๋วยเตี๋ยวไม่เปิดเนี่ยเมื่อกี้
ไม่เห็น
ไม่เห็นเพราะว่าไม่ได้ดูพี่มัวแต่ขับไว นี่ หน้าร้านมันดีก็ท่วมค่ะ
นี่ครับตลาดนัด แล้วมาเที่ยวตลาดน้ำครับกลายเป็นตลาดน้ำไปแล้วครับ ตลาดน้ำคลองน้ำไหลครับท่านผู้ชม มีวันตลาดนัดครับ ดูในตลาดน้ำเลยครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วครับ
น้ำลึกมากเลยนะเนี่ย
สระบ้านเราน้ำปลาออกหมดแล้วมั้ง น่าจะล้นเยอะ นัดลงได้ โอเคครับท่านผู้ชม เราดูไปเรื่อยๆครับจนถึงบ้านเราเนี่ย สองข้างทาง
ไปดูตรง
สะพานตรงนั้นนะ
สะพานด้วย
ก็น่าจะทั่วถึงขนาดอำเภอคลองลานเป็นอำเภอที่อยู่บนเขานะครับอำเภอสูง
น้ำท่วมขังรอการระบาย น้ำป่า
นี่น่าจะไม่มีน้ำ หมดแล้ว
สะพาน
เอ้าทำอะไรร่วง
ตอนนี้เวลากี่โมงคะ
17:32 นาที ฝั่งนี้แห้งครับ เพราะว่าน้ำมันตรงนี้ ปกติที่ตรงนี้นาตรงนี้น้ำจะท่วมอ๋อมี
นี่ไงมีละ
นี่ ท่วมอยู่ท่วมอยู่เหมือนเดิมแหละตรงนี้ นี่ก็น้ำขึ้นมาแล้ว
เนี่ยฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ขึ้นเต็มเลย ดับคายนะโอ้นี่ครับท่านผู้ชม นี่นะครับ
นี่ดู
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ ท่วมหนักที่สุด ในคลองน้ำไหลเรานะครับ ตลาดสดร่วมมิตรน้ำท่วมได้ เราก็จะแวะซื้อกับข้าวก่อน
เนี่ยตรงสะพาน
สะพานน้ำไหลเร่งไหม
มองไม่เห็น นี่โอ้โหไหล
เยอะเยอะน้ำขึ้นเยอะ
โอ้เยอะมากเลย
น้ำเยอะครับ
ฝั่งนี้น้ำมา
โอเคครับ